ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้ไม่อยู่ผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม fc24mobile นะวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูกิจกรรมใหม่นะครับผม Major League หรือว่า MLS นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับผมที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมฮีโร่หรือว่ารามาดันนะครับผมที่มีตัวใหม่เข้ามานะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมรามาดอนกิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมมีตัวอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับก็ที่น่าสนใจจริงๆเลยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ2ตัวนะครับสำหรับตัวผมนะก็มีทางด้านของโกนาเต้นะครับผมแล้วก็อามัดนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยเฉยๆมากนะครับกิจกรรมนี้เหมือนแบบว่า ยัดตัวใหม่ๆที่แบบ เขาเรียกอะไรนอกกระแสเข้ามานะครับก็ ต้องมารอดูนะครับผมว่าโกนาเต้เนี่ยกับอามัดเนี่ยจะมีคนใช้เยอะไหมแต่ว่าทางด้านของโกนาเต้เนี่ยรู้สึกว่าทางด้านของ speed ต้นเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับให้มาประมาณ70เองนะก็ต้องมาดูวันพรุ่งนี้นะครับหรือวันพฤหัสเนี่ยจะมีคนอยากเล่นอยากได้ไหมอะไรอย่างนี้แต่ผมมองว่าน่าจะเปิดได้ง่ายนะครับ over แค่94เองสำหรับสายที่ full team อะไรเงี้ยก็เล่นได้นะครับสำหรับโกนาเต้ เรามาดูทางด้านของตัวฮีโร่กันบ้างนะครับฮีโร่เนี่ยที่เข้ามานะผมก็จะมีทางด้านของปาแปนนะผม โอโกชานะผมมาร์เคลาโน่นะผมแคมโปสอะไรเงี้ยลุงเบิร์กอะไรเงี้ยนะครับผมก็ week นี้ถามว่าน่าสนใจไหม ก็มองว่า เฉยๆแล้วกันนะครับดูแบบไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะสำหรับฮีโร่นะครับก็ ตัวแบบที่มันแลกเปลี่ยนก็เป็นทางด้านของเบอร์บาตอฟนะครับก็ร่างแฟตฟรีดนะตัวนี้ก็ใครที่อยากเล่นตัวนี้ก็ลองมาเล่นได้ทำกิจกรรมเล่นเอาหรือว่าใครอยากเล่นตัวอื่นเนี่ยอย่างมัดเคลาโนอะไรเงี้ยโอโกชาอะไรเงี้ยก็ลองเล่นได้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับฮีโร่นะ แล้วก็เรามาดูทางด้านของกิจกรรมใหม่จริงๆเลยนะครับกิจกรรมที่ เป็น main หลักของ week นี้นะครับนั่นก็คือ Major League นะครับหรือว่า MLS นะครับผม Kick Off แล้วมีทางด้านของเมสซี่ที่เข้ามานะผมในตำแหน่ง CAM นะครับแต่คนที่รอทางด้านของหลุยส์โซเลสอะไรเงี้ยก็บอกว่ารอไปก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่านะแล้วก็มีทางด้านของจอร์ดี้ออบานะครับผมที่แบบว่าดูน่าสนใจนะสำหรับตัวแบบเขาเรียกอะไรตัวปัจจุบันนะครับแล้วก็ ถ้าเลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับเขาก็จะ spoil ทางด้านของตำนานที่เข้ามาในกิจกรรมเมเจอร์ลีกด้วยนะครับก็มีทางด้านของสตอยคอฟนะผมมาเทอุสโดโนแวนเนสตานะครับผมก็สตอยคอฟเนี่ยมาในร่าง LW over 97 นะครับมาเทอุสมาในร่าง CM over 97 โดโนแวนนะครับผมมาในร่าง ST over 96 แล้วก็เนสตามาในร่าง CB over 95 นะครับก็ ทั้ง 4 ตัวนี้เนี่ยมีเนสตานะครับผมที่อยู่ใน part ย่อยนะครับก็จะมี part ของตัวมันเองนะสำหรับกิจกรรม MLS นะครับสำหรับ Major League ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูหน้ากิจกรรมกันบ้างนะครับ หน้าเมนูบอกเลยว่าสวยแจ่มมากนะครับดูแบบเป็นโทนดำๆขาวๆนะครับเรามาดูหน้ากิจกรรมกันบ้างนะครับผมหน้าแรกนะครับก็จะเห็นทางด้านของเนสตานะครับเป็นตัว part อย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็เลื่อนมานิดนึงนะครับเลื่อนมาตรงกลางนิดนึงก็จะมีทางด้านของการดูโฆษณานะครับเล่นเกม skill นะครับแล้วก็เล่นกับบอทนะครับก็ไอตรงที่เล่นกับบอทดูโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เหรียญทางด้านของ MLS Token มานะครับแล้วก็ถ้าเล่นเกม skill กับเล่นกับบอทอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต้ม pass มาด้วยนะครับก็แนะนำว่าให้เล่นนะ แล้วก็เหรียญที่ได้เอาไปทำอะไรนะครับตามที่ผมเข้าใจเนี่ยคือมาเปิดแพ็ค MLS Base Pack ตรงนี้นะครับพอเปิดได้แล้วเนี่ยไอ้ข้อกำหนดที่มันเขียนว่า8 30 50เนี่ยที่ผมเข้าใจเลยนะก็คือว่าเราใช้ไป8เหรียญนะครับหรือว่า เสียไป8เหรียญ MLS เนี่ยโทเค็นเนี่ยเราก็จะปลดล็อกทางด้านของไอตัวนี้ได้นะครับใช้ไป30เหรียญก็จะปลดล็อกทางด้านของไอตัวนี้ได้ใช้ไป50เหรียญก็ปลดล็อกทางด้านของตัวนี้ได้ตามที่ผมเข้าใจนะ เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะใช้ประมาณ8เหรียญนะครับตามที่มันกำหนดเลยนะครับในนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของดูเด็กนะครับแล้วก็มาร์คเคลาโนนะครับมาร์คเคลาโนเนี่ยก็ใช้ประมาณ140เหรียญนะครับก็ปลดไปเรื่อยๆทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ดูทางด้านของกิจกรรมต่อมานะผม เดี๋ยวเรามาดู pass กันนิดนึงของข้างใน pass เนี่ยก็จะมีทางด้านของมาร์คเคลาโนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวเนตต้านะครับอันนี้เนี่ยคือ pass เล็กนะครับไม่ได้ pass ใหญ่นะก็เดินแต้มได้30ช่องเลยนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็เรามาดูทางด้านของ MLS Playoff นะครับกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ย ก็จะมีทางด้านของการเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับพอเล่นเนี่ยไปแล้วนะครับก็จะมีของรางวัลให้นะครับอันนี้เนี่ยคือชนะ MLS Cup นะผม win 6 แมตช์นะก็ได้ทางด้านของของรางวัล 85 ถึง 97 นะครับก็สมมุติว่าเราทำกิจกรรมไอ้ตรงนี้เนี่ยครบหมดแล้วนะครับเราสามารถมาเลือกรับมาร์คเคลาโนได้ หรือว่า 90 ถึง 97 ได้ หรือว่า 92 ถึง 97 ได้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลย ตามที่ผมเข้าใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มันก็จะมีทางด้านของกิจกรรม อันที่ 3 นะผมเมนูอันที่ 3 อันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรม อีล่านะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วย หรือว่ามันอ่านตรงตัวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้กิจกรรมอันนี้มันเรียกว่าอะไรจริง ๆ นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของการเล่นสตอยคอฟนะผมมาเทอุสนะผมโดโนแวนนะพอเล่นครบเนี่ยคิดว่าน่าจะแลกรับไอ้ทางด้านของมาเทอุสตัว 91 ตรงนี้ได้นะครับหรือว่าสตอยคอฟตัวนี้ได้นะแล้วก็มันเหมือนจะ spoil กิจกรรม ต่อไปด้วยนะครับผมตัวต่อไปที่จะเข้ามาว่ามีตัวอะไรบ้างอย่างเดวิดเบคแฮมนะครับอองรีนะครับเนี่ยเนสตาอะไรเนี่ยเดมซี่นะครับผมเนี่ยก็ไอตัวเล็กมันเข้ามา แสดงว่าตัวใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะเข้ามานะครับทางด้านของอองลีกับเบคแฮมนะประมาณนี้ แล้วก็มีกาก้านะผมสตีเวนเจอราร์ดนะผมดีเอด็อกบานะผมตรงนี้เนาะก็มีกาก้าเข้ามานะผม ก็ ตรงนี้เนี่ยถามว่าควรเล่นไหมก็เล่นไปเถอะครับมันแจกก็เก็บไว้นะผมเป็นคอลเลกชันนะตรงนี้เนาะ ก็กิจกรรมเนี่ยก็มีอะไรไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ เล่นง่ายๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปสรุปให้อีกทีหนึ่งนะแล้วก็จะมีหน้าภารกิจนะครับ หน้าภารกิจเนี่ยก็จะเหมือนว่า เล่นทางด้านของ VSA นะผม Head to Head Manager 20 แมตช์อะไรอย่างนี้นะผมก็จะได้ทางด้านของแพ็คอะไรตรงนี้มานะครับ แล้วก็มี Exchange อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูว่ามันให้ Exchange อะไรนะครับสำหรับหน้าภารกิจตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมฮีโร่แล้วนะครับแฟตฟรีดนะก็เบอร์บาตอฟนะครับกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับแจกเหมือนเดิมมัดคงมัดเคมีเหมือนเดิมนะครับได้เหรียญมาเหรียญเอาไปเดินช่องนะครับแล้วก็สุดเส้นทางก็จะมีทางด้านของเบอร์บาตอฟนะครับร่างแฟตฟีดแล้วก็มัดเคราโนแล้วก็ 90 ถึง 97 นะครับให้เลือกรับเอานะครับตรงนี้เนาะก็ อันนี้ก็เป็นทางด้านของ stat เบอร์บาตอฟแล้วนะครับเขาก็ให้ดูคร่าวๆนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ก็เป็นค่า stat คร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของปาแปงนะผมปาแปงก็ดูแบบก็เล่นได้นะครับเล่นได้ถ้า Head to Head ผมมองว่าเล่นได้นะครับไม่แย่ก็ค่าจบสกอร์ก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับตัวนี้ CF นะฮะ ตัวอื่นก็โอโกชาก็ดูแบบเฉยๆแล้วกันนะผมมองว่าเฉยๆสำหรับโอโกชานะ ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับมัสเคราโน่นะครับผมตัวนี้ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับเพราะว่าตัวค่อนข้างเล็กนะสูงร้อยแค่174เองนะครับ work rate ก็ low high นะครับ แคมโปสนะครับผมแคมโปสเป็นไง GK มี Solid Player ด้วยนะครับโอ้โหร่างกายแข็งแกร่งว่ะแต่ตัวมันเล็กนะผมสูงแค่170เองอะนะครับดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ เมสซี่กันก่อนเมสซี่เนี่ยก็ stat ก็ค่อนข้างดีนะครับแจมอยู่นะ ก็ซ้าย5ขวา5ด้วยนะครับมาในร่าง CAM นะครับ Work Rate เนี่ยเป็น Work Rate Low Low นะครับเห็นคนอื่นบอกว่า Work Rate เนี้ยมันแจ่มอยู่นะครับสำหรับ CAM นะก็ต้องไปดูกันอีกทีว่ามันน่าเล่นไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูทางด้านของตำนานกันบ้างดูเนสตากันบ้างนะครับเนสตาเนี่ยก็ ถามว่า speed ที่ให้มา 89เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึง speed ต้นถือว่าดีนะ speed ต้นเนี่ยถือว่าไม่แย่นะครับให้มา 94 ถึง 85 เลยนะครับ speed ต้น speed ปลาย แล้วก็ค่า tackle อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับผมร่างกายก็ให้มา 98 เลยนะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเป็นที่นิยมไหมสำหรับร่างนี้นะครับมีpower header นะครับผม team player นะตรงนี้นะครับเรามาดูทางด้านของ มาเทอุสกันบ้างนะครับมาเทอุสเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ถามว่า มันจะดีไหมก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพลังแฝงเนี่ยเหมือนจะไม่มีปอดนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูปอดกันนิดนึง มีไหม อ้าวแล้วเขาไม่ได้กดพลังแฝงให้เราดูเหรอ เนี่ยไม่มีพลังปอดนะครับมีแค่ long shot tackle นะครับผมแล้วก็ solid player แล้วก็เน้น tackle นะครับตัวนี้ high high นะครับซ้าย4ขวา5ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับทางด้านของมาเทอุสว่าน่าเล่นหรือเปล่านะครับก็ตัวที่น่าสนใจเนี่ยมีแค่นี้แหละนะครับตัวอื่นผมก็มองว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับก็กิจกรรมเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับก็ใครชื่นชอบตัวอะไรหรือว่ารอตัวอะไรนะผมอย่างเมสซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับในร่าง CAM อะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่นได้นะ ซ้าย5ขวา5ด้วยก็ประมาณนี้นะผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะผมรอติดตามกันเอาไว้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ